โยมคนหนึ่งบอกว่าผมเนี่ยข้ามเขามาได้หลายลูกแล้วครับพระอาจารย์ ถามว่าไปข้ามเขาลูกไหนมาบ้างล่ะ ก็บอกก็เขาว่าเขานินทา เขาเหน็บแนม เขาใส่ร้าย เขาป้ายสี เขากระแนะกระแหนโอ้โยมข้ามเขามาเยอะเลยนะเนี่ย ทีแรกพระอาจารย์ก็คิดว่ามันเป็นภูเขาที่มันจะต้องแบบภูเขาสูงๆ แต่เขาบอกว่ามันสูงยิ่งกว่าภูเขาลูกต่างๆเหล่านั้นอีกนะครับ เพราะว่าเขาเหล่านี้มันอยู่ในใจหมดเลยอะ แล้วมันก็พร้อมที่จะเก็บมาแบบเอามาปรุงแต่งมาฟุ้งซ่าน เอามาอัปเดตคิดอยู่ซ้ำๆบ่อยๆ ผมก็คิดว่าผมข้ามเขามาได้หลายลูกเอาแล้วในขณะที่กำลังข้ามเขาไปเนี่ยโยมใช้เทคนิคยังไง อาตมาก็เสริมไปตรงที่ว่าแสดงว่าตอนที่ข้ามเขาไปเนี่ยโยมจะต้องเก็บรายละเอียดของเขาด้วยใช่ไหม ว่าเขาลูกนั้นเวลาเราเดินขึ้นเขาจริงๆที่มันเป็นภูเขาที่มีต้นไม้อะนะเราก็เห็นต้นไม้สองข้างทางก็เห็นก้อนหินเห็นก้อนดินครับ ในขณะที่ผมกำลังข้ามเขาเนี่ยเขาว่าผมก็เก็บรายละเอียดรอบทางว่าเขาว่า มันไม่จริงเนี่ยมันไม่จริงก็เขาว่ามันก็ไม่เป็นไรก็มันไม่จริงตามที่เขาว่าหรือถ้ามันจริงจริงก็เก็บเอามาพิจารณาว่าเราจะแก้ไขยังไงจะปรับปรุงยังไงเนี่ยผมเหมือนกับเก็บรายละเอียดสองข้างทางในขณะที่เดินขึ้นเขา ก็จะเห็นรายละเอียดว่าเขาว่าเรื่องนั้นเขาว่าเรื่องนี้เขานินทาเรื่องนั้นเรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริงเหมือนกับเดินขึ้นเขาแล้วเก็บรายละเอียดสองข้างทางไปเพื่อที่จะดูว่าก้อนหินก้อนไหนควรข้ามก้อนไหนควรเก็บเอามาเป็นอุปกรณ์ในการเดินทางกิ่งไม้ใบไม้เก็บมางั้นโยมข้ามเขาก็คุยกันวันนั้นอาตมาก็ให้ข้อคิดตรงที่ว่า งั้นการที่เราจะข้ามเขากันในสังคมเราเนี่ยมันก็มีคนพูดจาเหน็บแนมเสียดสีถากถางก็เยอะแยะ แต่เราข้ามเขาแล้วจะเก็บรายละเอียดบนเขานั้นยังไง เก็บรายละเอียดเพื่อที่จะเอามาใช้นะและถ้ามันไม่มีประโยชน์ก็ข้ามไปถ้ามีประโยชน์ก็เก็บเอามาเป็นเสบียงเดินทางงั้นเราทุกคนนะโยมในการเดินทางของชีวิตเนี่ยก็เชื่อว่า มันมีเขาอีกหลายลูกที่เรายังจะต้องข้ามกัน และหลายคนก็กำลังติดค้างอยู่บนเขา ก็คือเอามาคิดซ้ำอัปเดตมันอยู่เรื่อยจนเป็นทุกข์มากมายนะก็ขอเป็นข้อคิดเตือนใจสักเล็กๆน้อยๆเรื่องของการข้ามเขา ข้ามเขาให้ได้นะโยมนะ ยังมีเขาอีกหลายลูกที่ทดสอบเราอยู่ก็เจริญพร